สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ห้า มีนาคม พระธรรมกันดารวิถีบทที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก วันนี้เราจบกันดารวิถีแล้วครับพรุ่งนี้จะเข้าเฉลยธรรมบัญญัติแต่ตอนนี้อยากให้เราดูให้ชัดเจนบทที่ สามสิบสี่ พูดถึงการแบ่งดินแดนในฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนให้กับเก้าเผ่าครึ่งและมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่สำคัญที่เรียกว่าเมืองลี้ภัยเมืองลี้ภัยเป็นเมืองที่ทุกคนที่ฆ่าคนโดยไม่เจตนาเข้าไปหลบและก็รอการตัดสินการสู้คดีความกันและเขาสามารถจะใช้ชีวิตรอดที่นั่นได้ลองคิดดูนะครับถ้าไม่มีที่ลี้ภัยการแก้แค้นการฆ่ากันไปฆ่ากันมาคงจะเกิดขึ้นอย่างมากมายและนี่เป็นความละเอียดอ่อนที่พระเจ้าจะเตรียมให้เขามีเมืองลี้ภัยให้คนนั้นให้เข้าไปหลบได้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับเราขอบคุณพระองค์ที่เรามีพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นที่ลี้ภัยของเรา คุณพระองค์นั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ